นี่มันตี้ปีศาจชัดๆเลย เกมนี้ถ้าไม่ใช่เพราะว่า draft แก้ทางเนี่ยแพ้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโคตรตึง จบเกม 15 นาทีเนี่ย kill กันไป 64 kill นะครับ เฉลี่ยเนี่ย 4 kill ต่อนาทีเลย มาดูว่าเกมนี้ผมกับลูกเพจรับมือยังไงแล้วก็ draft แก้ทางยังไงบ้างนะ เกมนี้ผมจะมาอัดแน่นข้อมูลการ draft ฮีโร่ให้ ฝั่งเขาเนี่ยเปิดอาญานะ ถ้าเปิดอาญาเนี่ยหยิบไฮยาเตะมาก่อนเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยละลายแทงได้นะ ถ้าฝั่งเขาขี่ assassin เนี่ยอารัมจับได้ หรือถ้าเขาขี่แท้งเนี่ยไฮยาเตะละลายได้ draft มาอย่างนี้เนี่ยอาญาโลมมิ่งแน่นอนนะครับ 100%ฝั่งเราหยิบมูลาดกับคิกซี่นะ แล้วอีก2 draft ฝั่งเขาเนี่ยเป็นเคนกับนาคอส ป่าฝั่งเราเป็นคีล่านะ แล้วเจออาญา execute ด้วยนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าเดือดตั้งแต่ต้นเกมเลย ก็อยู่กับ 4YES นะครับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย กลับมาในเรื่องของ draft ฮีโร่กันก่อนนะ ถ้าไม่รีบเปิดอารัมเนี่ย ก็มีฮีโร่ตัวอื่นที่เล่นได้นะครับ เช่นมาลอดนะ จริงๆโรมมิ่งเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดก่อนนะครับ ให้ mage เปิดมาก่อนนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยน้องอาจจะเล่นเป็นไม่กี่ตัวนะครับ ก็เลยเปิดอารัมมา แต่ถ้าได้เปิดทีหลังนะ ถ้าเขาขี่แท้งเนี่ยโรมมิ่งอาจจะเป็นมาลอดเบลดัมก็ได้เหมือนกันนะครับ มาลอดเนี่ยจะมี true damage นะทำให้ฮีโร่ที่อาญาขี่เนี่ยโดน damage ได้แบบเต็มๆนะครับ แล้วก็เบลดัมเนี่ย set fight ง่ายนะโอ้แล้วฝั่งเขาเวทเลสนะครับ ได้มูลาดไปด้วย แล้วก็แลกทอนมานะ เกมนี้ผมมองว่าอารัมเนี่ยอาจจะเล่นง่ายนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่มีแท้งเลยนะ เป็นฮีโร่ที่บางๆทั้งนั้นเลย คือเกมนี้อารัมจับใครก็ได้นะ แต่ว่าที่ผมอยากให้ดู draft ก่อนเนี่ยไม่อยากให้เปิดอารัมก่อน เพราะว่าถ้าเขาเอาฮีโร่ที่มันรับจับอารัมได้อะเช่นทาร่า offlane โอเมน offlane อย่างเงี้ยอารัมจับไม่ตายเนี่ยมันจะเป็นปัญหานะครับฮีโร่ที่เหลือเนี่ยฝั่งเขาจะเล่นง่ายนะ รอเพื่อนทำจังหวะนะครับ โดนเคนไปนะครับแล้วอาญา execute ด้วยนะ fight นี้ก็เสียเปรียบเลยนะครับ จากได้เปรียบนะ ฝั่งเขานี่เอาเรื่องจัดเลย ป่าเรา wave กลางอยู่นะครับ ผมอยากให้ดูแบบไม่กระพริบตาเลยนะ เกมนี้เนี่ยมี fight ทั้งเกมนะครับ ย้ำว่าทั้งเกมนะ เคนเนี่ยเขาเดินตลอด ในเมื่อ draft ฮีโร่เรามาแบบนี้แล้วเนี่ยก็สู้เต็มที่นะครับ อารัมก็เล่นง่ายนะเกมนี้ พยายามโฟกัสโรมมิ่งฝั่งเราเลยนะ เป็น key หลักสำคัญเลยนะครับเกมนี้ ถือว่า draft มาได้เปรียบเลยนะ โชคดีไปที่เขาเนี่ยไม่แก้ draft ฝั่งเรานะครับโหแล้วมันล้วงยันป้อมเลยนะเคนตัวนี้เอาเรื่องจัดเลยอารัมก็โดนไปฮะ ตรงนี้เราได้ฟรีนะ ตัดสินใจลำเลยครับลิเลียน่าเนี่ยเล่นตึงมากเลยนะทุกคนจับตาดูดีๆเลย มูลาดปิดหลังนะครับ แล้วหมดตี้เขาฝั่งเขาสกอร์7-7นะ นี่แค่2นาที40วินะ บอกเลยว่าตี้นี้มันตี้ปีศาจทุกคนมันเอาเรื่องแบบเอาเรื่องจัดเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเคนมาอีกแล้วนะครับ เขาไม่ทำเว็บเลยนะ ประเด็นคือไม่ใช่ว่าเขามา fight แล้วเขาไม่ได้นะ เขามา fight แล้วเขาได้ด้วยนะประเด็น เขามาชวนเราทะเลาะแต่เขาอะได้ อารามจัดสวยนะครับ
You have defeated an enemy.
3 นาทีอ่ะคิวมันเวอร์มากเลยนะเกมนี้ ชิงเอามังกรก่อนเลยนะครับ อาญาอยู่กลางนะ ขี่จิ้งจอกอยู่
ไม่อยากจะเชื่อ
ตรงนี้เราดักเอาเลือดก่อนเลย เลนล่างมูลาดโดนไปนะครับ โอ้โหเราออฟเลนเรายับเลยนะ ป่าพังด้วยครับอย่างนี้
An ally has been defeated.
เกมนี้บอกเลยว่าเดือดจัดเลยนะครับ คิกซี่โดนไปอีก
An enemy has been defeated.
ตรงนี้เราทำอะไรได้ไม่เยอะนะ เคลียร์กลางแล้วก็ขึ้นไปเคลียร์บนนะครับ ฮีโร่แก้ทางฝั่งเขาเนี่ยก็มีผมกับอารัมนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไฮเตะเนี่ยก็เป็น true damage นะครับ สามารถเจาะทะลุเกราะของอาญาได้นะ นาคอสก็จะโดน damage เยอะขึ้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ดาวไฮเตะมาแก้อาญาเนี่ย ฮีโร่ที่อาญาขี่เนี่ยจะเข้าง่ายออกง่ายมาก อารามจับสวยอีกแล้วนะ ลามหนีเคนนะครับ
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
รอ skill 1นะ ตรงนี้ปิดได้นะครับ นิดเดียวนะผมตัดสินใจเล่นเลยนะ โดน damage ป้อมเยอะไปหน่อยนะครับ เกือบได้3นะ เสียดายมากเลย เกือบหล่อแล้วจังหวะนี้ แต่ก็ดึงฝั่งเขามาตายเยอะนะ fight นี้ ฝั่งเขาก็เสียไปเยอะนะครับ โคตรเถื่อนเลยอ่ะตี้เนี้ย ฝั่งเราได้เปรียบแค่ป้อมบนมาป้อมเดียวนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าจะเล่นเลนไหนแล้วฮะ ฝั่งเขานี่โถมยับเลย แล้วมันไฟอีกแล้วนะฝั่งนั้น เก็บคีล่าเราไปนะครับ
An ally has been defeated.
นาคอสเสียกดแข็งนะ
You have defeated an enemy.
ต้องถอยนะครับ แล้วมูลาดเราโดนอีกแล้วด้วยนะ ตัดเลสก่อนเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป้อมล่างก็คงต้องปล่อยนะครับ ป้อมกลางก็น่าจะต้องปล่อยด้วย
Your tower has been destroyed.
อารัมก็ไม่มีเลือดที่จะรับแล้ว
Tower has been destroyed.
นี่ยังไม่6 นาทีนะ ทุกคนเกือบ30 kill แล้วอ่ะ เวอร์มากครับ เดี๋ยวสักพักนี่มาอีกนะ มาแบบเป็นระลอกระลอกเลย มายังกับพายุฝั่งนั้น เดี๋ยวมาดู step การเดินเกมด้วยนะครับ ผมยืนระยะยังไงแล้วก็ จ่าย damage ยังไงบ้างนะ เกมนี้ฝั่งเขาเนี่ยตัวล้วงเยอะมาก แล้วก็มีผมที่แก้ทางนะฉะนั้นเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วยศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ห้ามตายนะครับ เราเป็น key หลักนะ ตายเยอะไม่ได้นะ fight สำคัญเนี่ยต้องแลกได้สักนิดนึง เก็บ2เก็บ3แล้วค่อยตายประมาณนี้ได้
An ally has been defeated.
ตรงนี้อารามจับสวยนะครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โหแล้วโป๊ก2เกาแรงจัดเลยนะครับลิเลียน่านี่ตึงจัดเลย
Enemy ultimate.
fight นี้เราก็แพ้ fight อีกแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
เห็นไหมครับว่าดาบแก้ทางเนี่ยมันเล่นง่ายนะ ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเล่นไฮยาเตะในเกมนี้เนี่ย เชื่อเลยว่าอาจจะได้พอๆกับผมนะ หรือว่าถ้าใครยังคิดว่าอาจจะยังไม่เท่าเนี่ยก็ ดู step เกมนี้ไปเลย เพื่อนเราตายเยอะเนี่ยมันไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาเล่นเพื่อเรานะ มูราดก็อาจจะวิบวับล่อ skill ให้นะครับ บังคับให้เคนเนี่ยเผยตัวเผยไตนะ คือถ้าฝั่งเขาไม่ล้วงผมเนี่ยยังไงก็เล่นง่ายเกมเนี้ย มีคิกซี่ทำซีซีอยู่แล้วนะครับ ยกไม่โดนเนี่ยเสียดายมากเลย แล้วมันเข้าผมด้วย เกือบตายนะ ฝั่งเขาเสีย skill ไปเยอะมากนะครับ
Enemy onslaught.
ลิเลียน่าเนี่ยอันตรายมากเลยนะกับนาคอสเนี่ย
Enemy
คือถ้าเกมนี้ไม่มีอารัมเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยอารัมมันยังแลกได้นะ
Your tower has been destroyed.
จังหวะนี้นาคอสมั่วนะครับ
Been defeated.
เขามีเคนรอรับนะ ผมเลยไม่กล้าเล่นนะครับ กะจะจุกเล่นนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังแลกลิเลียน่ามาได้นะครับ แล้วก็ได้ passive อาญามาด้วย
Defeated an enemy.
โอ้ยตึงจัดเลย จังหวะนี้คีล่าเข้าไปปิด damage ไม่ตายนะ เนี่ยครับเพราะมีเกาะอาญานะ ถ้าไม่มีอาญาเนี่ยก็ตายแน่นอนนะ
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
บวกกันทั้งเกมอ่ะ เกมเนี้ย ตัดเลสก่อนเลย ทำได้แค่รับ wave นะครับหูล่าลำจับสวยนะ shutdown เคนมาได้ ทีนี้แหละเป็นจังหวะให้เราเนี่ยเปิด Dark Slayer นะครับ
ยังไม่พร้อม
ฝั่งเขาก็ไม่ยอมให้เราเอาง่ายๆนะ นาคอสกับอาญามานะ
Makes ways. Faster,
ตอนนี้รีบบูตตังก่อนเลย
deadlier.
เรามี Dark Slayer เนี่ย เราได้เปรียบในการทำเลนละ
Eat this!
ต้องอยู่ใกล้ๆอารัมไว้นะครับ เพราะว่าเคนเนี่ยอันตรายมากเลย
Bonds created by blood
ตัวล้วง เยอะครับฝั่งเขาเกมนี้
are not easily broken.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มูลาดโดนอีกแล้วนะ ต้องรีบกลับบ้านแล้วฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทีนี้ต้องเดินคุมกันดีๆนะ
Loyalty, you must pay dearly.
ไม่งั้นแตก 4-5 นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าผมตายเนี่ยจบเลยเกมนี้ ตัดเคนมาได้นะครับ
An ally has been defeated.
หูยโคตรแรง ยังรอดนะ ปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็มนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สกอร์ 20-24 นะ อะไรมันจะเดือดขนาดนี้ครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ยังดีที่มีเลสใช้นะครับ
Yeah.
เกมนี้ตัดสินใจยากนะ ทอยก็ดีนะครับ หรือว่าขวานสโลก็ดีเหมือนกัน
รวมตัว
บางทีผมก็โดน damage เวทเยอะนะ แต่ว่าเคนก็โฟกัสผมอยู่ด้วย ถ้าออกกลางๆเนี่ยก็ขวาน slow นะ น่าจะดีที่สุดละ อารามเสีย flicker ไปนะ ตัด blue อะไรอย่างงี้ ฝั่งเขาเยื้องซ้ายหมดเลยนะครับ
Yeah.
ช่วยดู อารับ
แล้วมันเอาอีกแล้วครับเคน
An ally has been defeated. Ultimate. Double kill.
ไม่ได้นะหูยถ้าอาญา execute shutdown ผมไปนะครับ แสบมากเลยนะ ทั้งนาคอสทั้งเคนเลย แล้ว step ดีมากครับ ชั้นเชิงคือแบบสุดยอด ฝั่งเราก็น่าจะได้แค่ป้อมกลางนะ ไม่ไหวนะครับ นาคอสนี่เงินเยอะด้วยตอนนี้ เซตของรอก่อนเลย ผมก็ถนัดสับตายเกิดเป็นแข่งแล้วก็สับแข่งเป็นเคียวนะ ใจเย็นนะคิกซี่มันเอาจริงนะนั่น แล้วมันเอาจริงฮะ แล้วมันไล่สุด
Shut down.
หูยนี่มันลูก GM ชัดๆเลย
Orna.
ส่วนนาคอสนี่ด้วยนะฮะ แต่ก็แลกมาด้วยชีวิตเหมือนกันนะครับ ตัดเลสก่อนเลยนะ
Yeah.
แล้วเคนมันเอาอีกแล้วครับ มันล้วงคีล่าผมอีกแล้ว คีล่านี่ร้องแล้วฮะ ทำกับลูกเพจผมเกินไปนะเกมนี้ ยังดีที่ดาฟเราดีนะเกมนี้ถ้าแบบ
Haste makes waste.
ไม่มีอารามเนี่ยเป็นโรมตัวอื่นเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยนะครับเกมนี้มีอารามนะมันยังไม่กลัวเลยอะ่ะ มันยังไม่แหย่งอารัมบ้างเลยเหรอวะ นี่โดนจับไปหลายรอบแล้วนะ
Eat this!
13 นาทีนะครับถ้าจะเล่นต้องรีบเล่นนะ ไม่งั้น14 นาทีแล้วเราเล่นเนี่ยเสียก๊อตนะครับถ้าแพ้ไฟ ตอนนี้หาไอเทมก่อนเลย แล้วมันเอาอีกแล้วครับเคนไอ้บ้านี่
A thousand blades!
เก็บมาได้นะ แต่ก็จ่ายเยอะเหมือนกันครับไฟนี้ เป็นฝั่งเราที่ได้เปรียบนะ
Prudence does not mean cowardice.
ตอนนี้ขาดเงินอีกนิดนึงนะครับซื้อก่อเกิดไว้นะ รออารัมนะครับไม่กล้าแหลมไม่กล้าโผล่เลย โดนนาคอสคอมโบชุดเดียวก็ตุยเหมือนกันนะหูแล้วมูลาดโดนเลยฮะ อย่างนี้ใครซวยนะ ได้อยู่นะครับ14 นาทีเนี่ยก็ถือว่าไม่เจ็บมากนะ ผมต้องไปรับเว็บบนนะ
One day, we will take down those at the top.
ถ้าจังหวะนี้มันเป็น14 นาทีครึ่งหรือว่าใกล้ๆ15หรือ15 นาทีขึ้นไปเนี่ย เป็นโอกาสที่ฝั่งเขาเนี่ยอาจจะเปิดก๊อตได้นะครับถ้าฝั่งเราตายนะ ตรงนี้เราคุมก๊อตก่อนเลย
Haste makes waste.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อารัมจับสวยนะครับ ตรงนี้ลำแรกได้2ตัวเลยนะ อย่างนี้รอดยากครับอาญาแล้วเหลือเคนตัวเดียวนี่ผมแค้นจัดเลยผมแม็กเลยฮะ แล้วตรงนี้ผมปัดร้านค้าไม่ออกนะเสียดายมากเลยมองไม่เห็นเคนนะครับ ตรงนี้ผมตัดสินใจไม่สับเคียวนะเพราะคิดว่าเขาเนี่ยหมด skill ไปละ แล้วมีคีร่าด้วยแต่ก็แลกคุ้มนะครับ fight นี้ ชนะ fight เลยนะ โอ้โหตีนี้นี่มันสุดจัดเลยนะครับ เอาซาลูเพจผมเนี่ยร้องระงมเลย ถ้าเกมนี้ไม่ได้หยิบไฮยาเตะหรือว่าฝั่งเขาเอาสจวตมาเนี่ย ผมอาจจะสู้ไม่ได้นะ Kill 17 ตาย 6 assist 6 ตัวนะครับ คะแนน 13.0 เลยนะเกมนี้ เป็นไงกันบ้างครับ กับการเดินเกมของไฮยาเตะนะ ฝั่งเขาเนี่ยเล่นกันตึงจัดเลยนะครับ ยอมรับเลยนะ เกมนี้ถ้าจะพลาดแพ้ fight ก็ไม่แปลกเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเล่นกันตึงมาก ก็ถือว่าเป็นเกมที่ draft ได้เปรียบนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยฝีมือดีนะ แต่ว่าอาจจะ draft ติดเล่นไปนิดนึง อาจจะ draft ฮีโร่ที่อยากเล่นนะครับ ถ้าฝั่งเขา draft มา cover กันดีกว่านี้เนี่ย ฝั่งเราเล่นยากแน่ๆนะ นี่ล้วงกันแบบยับเยินเลยนะครับ ต้นเกมนี่ fight ไม่พักเลย ถ้าเป็นประโยชน์เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ